สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 7 2 เลขชุด 2 ตัว 72 74 76 79 24 26 28 29 ชุด 3 ตัว 5 7 4 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขเด่น 6 เข้าหลักร้อยบน โค้งสุดท้าย งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่นบน 5 7 เลขชุด 2 ตัว 50 54 56 58 70 74 76 78 ชุด 3 ตัว 254 856 374 076 ระวังชุดเบิ้ล 55 77 ล่างให้เด่น 1 กับ 4 ชุด 2 ตัวล่าง 13 15 17 19 43 45 47 49 ระวังชุดเบิ้ล 11 44 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขเด่นบน 2 เข้าหลักหน่วยบน 6 เข้าหลักร้อยบน ลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 3 4 9 เลขชุด 2 ตัว 35 37 38 45 47 48 95 97 98 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ